ภะคะวะโต อะระหะ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม ขอน้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระนิพพาน ในอนาคตกาลข้างหน้าโน้นเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไปกี่ทองหรือดี หรือว่าสูงไกล ขึ้นอยู่กับบุญบารมี ใครที่ดีก็พอเฮ็ด แต่ว่านี่แหละ แบบนี้แหละโยม
สังโฆ สังฆัง นะมามิ
สร้างบุญไว้ที่ใจ พาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามี ทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษา กลัวเขามาแย่งเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจ กลัวคนร้ายมาแย่งชิง แต่บุญไม่กลัวหาย เป็นหรือตายมีอยู่จริง ไม่ความจริงต้องสร้างเอง ก็ขอโอกาสแด่พระเถรานุเถระ ท่านพระอาจารย์มหาเจษฎา อาดันโท เจ้าอาวาสวัดป่าพิกุลทองศรัทธาธรรม ประธานสงฆ์อยู่ในขณะนี้ และในเช้าวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 และในช่วงนี้คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ก็กำลังออกรับบิณฑาจารบิณฑบาตโปรดศรัทธาญาติโยมผู้ตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้าน ตั้งจิตมาแต่ไกล ตั้งใจมาจากบ้าน เพื่อได้มาร่วมในการทำบุญใส่บาตรกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เมื่อกี้ทางศาสนพิธีกรหรือว่าทางทายก แล้วก็ได้นำพาคำจบขันข้าว ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน แล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาในการทำบุญใส่บาตร เพราะฉะนั้นญาติโยมในช่วงนี้คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ก็กำลังออกรับบิณฑบาต โปรดศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลก็จะได้ทำบุญกับสงฆ์หมู่ใหญ่ที่ท่านมาประพฤติปฏิบัติธรรม เข้าอยู่ปริวาสกรรม คุณญาติคุณโยมก็ตั้งแถวกัน ก็ได้ออกรับบิณฑบาตโปรดศรัทธาญาติโยม ตั้งจิตตั้งใจปรารถนาที่เราจะได้ทำบุญกับสงฆ์หมู่ใหญ่ ถือว่าได้เป็นบุญของเรานะ สมนานันจะทัศนังเอตัมมังคารมุตตมัง การเห็นก็ถือว่าได้เป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปาก ได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจ วันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศดี เมื่อคืนฝนตกวันนี้คุณญาติคุณโยมก็มา ร่วมในการทำบุญ ในช่วงนี้อาตมาภาพก็จะได้อ่านรายชื่อรายนามอนุโมทนา ศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีส่วนในการเป็นเจ้าภาพ อุปถัมภ์งานเข้าอยู่ปริวาสกรรมในวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันต้นปี วันต้นเดือนเนาะต้นเดือนมิถุนาก็ต้องขออภัย ขออนุโมทนาบุญกับคณะคุณครูนักเรียนโรงเรียนหนองเทพ ได้ ร่วมทำบุญ 1,500 บาทเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์งานเข้าอยู่ปริวาสกรรมในปีนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมแม่สมใจ แต้มทอง บ้านหนองบากได้ร่วมทำบุญอุปถัมภ์งานเข้าอยู่ปริวาสกรรมร่วมทำบุญมา100 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อนรงค์ คุณแม่วันนีมหานามจากบ้านหนองเทพ ได้ร่วมทำบุญ500 บาทเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์งานเข้าอยู่ปริวาสกรรม ในปีนี้ ขออนุโมทนาบุญกับคุณ อ่อน พิกุลทองจากบ้านขาม ร่วมทำบุญ100 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุนิสา แสงสำอาง ร่วมทำบุญ100 บาทขออนุโมทนาบุญกับยายเจียงสัญญารัตน์บ้านโนนแคน ร่วมทำบุญ100 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อ บุญเที่ยง แต้มทองจากบ้านหนองเทพร่วมทำบุญ100 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมแม่หมวย อบอุ่นบ้านโนนแคนร่วมทำบุญ100 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมแม่คำมูล พลชลีบ้านหนองเทพร่วมทำบุญ20 บาทขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมแม่บัวเรียงแต้มทองบ้านโนนแคนโสพันธ์นะ จากอนุโมทนาบุญกับคุณแม่สำดี โสพันธ์จากบ้านดงโจด ร่วมทำบุญ เป็นโอวัลติน3 ห่อก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ขออนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์ วัดบ้านหนองผือพร้อมด้วยญาติธรรมบ้านหนองผือตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นำโดยหลวงปู่อรุณอุปสโม ได้ร่วมทำบุญ
โอ้หลวงปู่
2,320 บาท
หลวงปู่หลวงปู่อรุณเว้ย
ขออนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์วัดหนองผือแล้วก็ญาติธรรม
หลวงปู่หลวง
บ้านหนองผือตำบลเบิดด้วย
หลวง หลวงปู่หลวงปู่อรุณเหรอแม่โอ้
ขออนุโมทนาบุญกับชาวบ้าน ปะเดิดเนาะ อำเภอโนนนารายณ์ร่วมทำบุญ810 บาทก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์เมธี ปุญญาโน ที่พักสงฆ์หนองตาใส ได้ร่วมทำบุญ 3,000 บาทเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์งานเข้าอยู่ปริวาสกรรม ในปีนี้ก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญ กับคุณโยม สิริพันธ์จำลองบ้านหนองบาก ร่วมทำบุญ100 บาทก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญ100 บาท ขออนุโมทนาบุญกับเด็กหญิงทำบุญ20 บาทมหานาม
บางโพด
บ้านหนองเทพร่วมทำบุญ100
ใช่
บาท ขออนุโมทนาบุญกับชาวบ้านหนองแคนน้อยตำบลหนองบัวบาน ได้ร่วมทำบุญ บริจาคอุปถัมภ์งานเข้าอยู่ปริวาสกรรมมา 1,555 บาทก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมชาวบ้านหนองแคนน้อยตำบลหนองบัวบานในครั้งนี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สำราญ รินชัยจากบ้านหนองเทพ ร่วมทำบุญ 1,000 บาทเป็นเจ้าภาพการเทศบูชาธรรม ขออนุโมทนาบุญ กับท่านพระอธิการไพบูลย์กันตกายโย
คัน
วัดป่ามหาโพธิวันบ้านนามุก พร้อมด้วยญาติจากอุปถัมภ์ ส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ได้ร่วมในการทำที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นครูบาลูกหลานมาร่วมทำบุญ ปรารภในช่วงธรรมะลอยลมก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเนาะ ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดี ที่ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติสะสมบุญกุศลเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติหรือปัจจุบันชาติก็ ญาติโยมที่มาร่วมในการทำบุญนั้น จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอความคิดความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ